การจัดทำแผนเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต 3 ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 96 คน ผู้บริหารโรงเรียน นายปณวิทย์ ดวงแก้วคุณนนท์ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครู จำนวน 6 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน การเตรียมความพร้อมของโรงเรียนตามบันทึกข้อตกลงการปฏิบัติราชการ การขับเคลื่อนนโยบายการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียน Assessment for Learning เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียนด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-6 ปี และผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ทุกชั้นเรียน และเสริมด้วยสื่อวีดิทัศน์ The Diary เสริมการเรียนรู้ด้วยสื่อใบงาน และสอนซ่อมเสริมเพื่อแก้ปัญหาภาวะการเรียนรู้ถดถอย Learning Loss การนำผล RT NT ONET มาวิเคราะห์และนำผลการวิเคราะห์มาพัฒนาผู้เรียน เสริมการเรียนรู้ด้วยการจัดกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ และพัฒนาโรงเรียนให้มีบรรยากาศที่น่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน และห้องเรียนเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ตามนโยบาย โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม การจัดทำแผนเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน งานบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการขอใช้และใช้จ่ายเงินตามที่ได้รับจัดสรร มีการอนุมัติการใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรรให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีการรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณตรงตามเวลาที่กำหนด มีการตรวจสอบติดตามและรายงานการใช้งบประมาณตามกฎหมายกำหนด มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา งานบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังและออกคำสั่งมอบหมายงานที่เหมาะสมกับภาระงานของโรงเรียน มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรในโรงเรียน มีการส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมวินัย คุณธรรม และจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาอบรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา งานบริหารงานวิชาการ มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา จัดทำแผนงานหรือโครงการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดครูผู้สอนครบทุกระดับชั้นเรียน พัฒนา และส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษา และการนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ งานบริหารงานทั่วไป พัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา การดำเนินงานธุรการของโรงเรียนที่เป็นปัจจุบัน ดูแลสถานที่และสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและสะอาด ประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาเกี่ยวกับการรับนักเรียน ประสานการจัดการศึกษาในระบบ นอกระบบและตามอัธยาศัย มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากชุมชนหรือหน่วยงานอื่นส่งเสริม สนับสนุน และประสานการจัดการศึกษาของบุคคล ชุมชน องค์กร หน่วยงาน และสถาบันสังคมอื่น ประชาสัมพันธ์งานการศึกษาทั้งในเพจ Facebook และไลน์กลุ่มแต่ละชั้นเรียน การขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของผู้เรียนทุกคน ส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างภูมิคุ้มกันการรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีในการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ New Normal และชีวิตวิถีปกติต่อไป Next Normal มีการแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา ตามระบบ MOE Safety Center การดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยการเยี่ยมบ้านนักเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-6 ปีทุกคนเข้าสู่ระบบการศึกษา จัดการศึกษาให้ผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เข้าถึงโอกาส ความเสมอภาค และได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะสำหรับการศึกษาต่อ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ได้รับโอกาสในการพัฒนาศักยภาพ พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นรายบุคคล เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการบริหารจัดการศึกษา ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาที่เหมาะสมกับความต้องการและบริบทของโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามช่วงวัย จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมและพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลคุณภาพผู้เรียน ให้ควบคู่การเรียนรู้ นำไปสู่การพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียนเป็นรายบุคคล พัฒนาส่งเสริมบุคลากรให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิชาชีพ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการจัดการศึกษา มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ นำเทคโนโลยี และการจัดการฐานข้อมูล มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนบริหารจัดการโดยใช้ทรัพยากรร่วมกันส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพในโรงเรียน และเพิ่มประสิทธิภาพประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตามโครงการกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 พัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 พัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนภาษาอังกฤษ นิเทศการศึกษาเพื่อเร่งรัดการยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาการจัดการเรียนรู้สู่การพัฒนาพหุปัญญาของผู้เรียนผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นำข้อเสนอเชิงนโยบายการดำเนินงานตามจุดเน้น สพฐ ปีงบประมาณ 2566 มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาระบบงานวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียน ขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสู่สถานศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การพัฒนาระบบการประเมินมาตรฐานการศึกษาและการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมอัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และเตรียมความพร้อมในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และทั้งหมดนี้คือการเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษาในปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา เพื่อให้มีมาตรฐานและสอดคล้องกับนโยบายของสพฐและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไป